สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมาบัดนี้เฮาซื้อของมาฝากอีพ่อคือกันพี่น้องมาฝากคุณพ่อเหมือนกันเพราะว่าคุณพ่อดูแลบ้านดูแลช่องให้ลูกชายที่อุดร ดูแลสวนดูแลความสะอาด ล้างรถล้างเฮียนล้างซ่านมอแม่ดูแลบ้านให้ลูกชายลูกชายกันแล้วว่าซื้อของมาฝากคือกันบ้านน้อยนาคือกันนี่ซื้อล่าเม่นล่าแม่งของญี่ปุ่นมาฝากคุณพ่อบุญรอดซื้อช็อกโกแลตสตรอเบอรี่มาฝากเล่าน้ำเดี๋ยวเราสิได้กินแซ่บๆแล้วก็ตามด้วย pocket money วันนี้เอาไว้ใส่สงกรานต์คือเก่าให้ป้าไปแล้ว ให้ป้าไปเลี้ยงงาบัดนี้มาเบิ่งพ่อด้วยบัดนี้พ่อบุญรอดนะ พ่อบุญรอดเอาให้เหมือนกันเอามือนี้ก็สิย่างไปให้ เดี๋ยวนี่เราญี่ปุ่นนี่เราบ้วย เราจะได้เมาไอ้อ่อนเราเป็นหนุ่มโสดเด้คุณพ่อหนุ่มโสดเป็นบางอารมณ์ ไม่มีอะไรก็มีแต่กวาดบ้านถูบ้านให้ลูกชายข้ามมาก็เก็บดอกไม้ใบไม้ ใส่ล่ะเราไปใส่ล่ะอีพ่อข่อยเมื่อคืนเนี่ยก็บ่เห็นหน้าเห็นตาเห็นหนวดจะไปซ้าย ฮันดีบ่ได้แท้มานั่งอีหยังนี่เฮ็ดหยังอะไรพ่อโอ้ย ซ่อมอันนี้อยู่เครื่องตัดหญ้าอยู่ เฮ็ดหยังอ่ะสวัสดีครับ FC พ่อบุญรอดเองครับผมเดี๋ยวบาดีไปเนี่ยสวัสดีอยู่ยังดีไปเนี่ยพี่น้อง ซื้อไม่กับบ่ซื้อว่าซั่นสิซ่อมเอาดอกซ่อมใส่แบบก่อนพอได้ใส่อยู่ว่าซั่นมันบ่ได้ใช้อยู่คุณพ่อเราว่านี่เอาไปมาอันก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นนะมาฝากคุณพ่อเด้ออู้ดีดีดีแล้วว่าโอ้อันนี้เรา เราเอาไปกินสงกรานต์เราไปกินน้ำเพื่อนบ้านมาสั่นเพื่อนมาสงกรานต์ในไปเที่ยวไสหลาว่าสั่นเพื่อนมาบ่ไปเที่ยวไสหลาจะกินอยู่บ้านเนี่ยละบ่กล้าเอาไปไสย่านว่าสั่น มันเป็นบวยข้างในเด้อพ่อเด้อกินโลดมันสิหวานจ้วยจ้วยนี่ล่ะก็เลยบอกเรา หวานจ้วยไงหลังตึมโลดเจ้าพญาบุญรอดเขียวเฮียรุดเก่าๆหลายเก่าๆแล้วไปใส่ดอกพี่น้องลูกอยู่แต่บ้านดูแลบ้านดูแลซองทำไรทำสวนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเฝ้าเฮือนให้ลูกชายเอานี่คุณพ่อไป สงกรานต์เด้อพ่อเด้อใส่เด้อพ่อเด้อ10 ใบ10,000ก็ละพ่อพุ่นละหมื่นให้ป้า10,000ให้พ่อ10,000ยิ้มเปื่อยๆไปได้ไปได้เงินเลย เอานับปะเนี่ยนับดูครบ10,000อีหลีบ่มึงตัวกูบ่วิพยาบาลฟินแลนด์1 2ให้ผู้นั้นให้ผู้นี้ต้องให้หลายคนคือก็บ่ใจไผว่าปะนะเพิ่นบ่าให้ไผดำแน่นะให้ป้าให้ลุงให้ป้าปูให้ ยายจันน่ะโอ้นับให้ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นสิแบ่งกันนะสิแบ่งพูดหมู่สิไปซื้อของฝากสงกรานต์ผู้นั้นผู้นี้ ญาติหลายลูกชายให้มา10,000ก็สิไปซื้อให้ผู้นั้นผู้นี้ล่ะผู้เฒ่าผู้แก่รดน้ำดำหัว พูดน่ะยัดใส่ถุงไว้ปานหยังเว้ยพุ่นล่ะเอ้ยเพราะว่าข่อยก็คือข่อยแหละพี่น้องแต่ว่าข่อยบ่เตี้ยคือเราได้ข่อยสูงอยู่
นี่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ สามัคคีกันรักกัน ใครทำอะไรผิดก็ให้อภัยกัน รักกันไว้ประเทศไทยจะได้เจริญ
คุณพ่
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
อเรากำลังอัน
ขอให้แสงทองฟินแลนด์ก็เจริญเจริญ
มา ขนมได้เหรอเขามีเหรอใช่เหรอ
ของเสียดำน่ะจะบอกให้นะของเสียน้ำตาลของเสีย
ซื้อมาโกแกะ
ส้มตำไก่ย่าง
ดำเสียเครื่องใหม่ ฮะ
ส้มตำแล้วก็ไก่ย่างข้าวเหนียวน้ำโค้ก
เออแจ๋วแจ๋ว โอ้โห
เป๊ปซี่เย็นๆอันนี้ไก่ย่างเป็นตัว
น้ำบอยมีอยู่เนาะ น้ำบอยมีอยู่
ตำป่าตำมั่วนี่คือสิกีมาเบิดดอกเพิ่นว่าเสแบงพ่อน้ำตาลเสแบงพ่อนั้นพ่อนี่เพิ่นว่าเออก็ว่าแบ่งไผก็แบ่งโลดข่อยซื้อมาแล้วจะก็แบ่งโลดซื้อมาแล้วแบ่งให้ก็แบ่งจ้า คุณอามาเพิ่นน่ะนะเอ้ยเพิ่นมีลูกเพิ่นเลี้ยงลูกกันน่ะเพิ่นได้เลี้ยงน้องหมา น้องเป๊ปซี่น้องสไปร์หมาเพิ่นน่ะนะเออหาพระเนี่ยงบูมึนหยาบคือปอบกับตัวเห็นเฮาโดดซีดใส่เฮาสุดดีสุดเดียด เอาพี่น้องเขาเฮียเขาซ่านก่อนแล้วน้ำตาลมึงอย่าลืมนั่นน่ะมึงเอาไปให้หน้ารอดน้ำนั่นน่ะขนมนั่นน่ะนี่ถุงขนมอย่าลืมอุตส่าห์ซื้อมาให้ขนมอันทาดไข่ทาดไข่ ให้ฝากเขาแน่ให้เรากินบำรุงให้เราแข็งแรงแน่อายุยืนๆให้ฮอด80 90บุเด้อ ขอบคุณจ้าเพิ่นว่า เปิดเบิ่งพร้อมมาได้มันหยังมันว่าขนมจ้ากินโลดอ้ายกินหลายๆมันจะได้ยืน จะบอกง่ายๆ